ปิดแล้วแม่นบ่เออเปิดแล้วแม่นบ่มื้ออื่นไปอั่นเอาต้นสโนออกให้แหน่มื้ออื่นมื้อเช้าไปบอกคือว่าไปบ่
เมาแล้ว
ไปเจอเสี่ยมนตรีมาตนาแม่นบ่เพิ่นไอ้
ไอ้อ่าง
รถมอไซค์ห้างอ่ะยางลัดมานี่มาแวะร้านค้าติบัดนี้แวะเฮียนวินน่ะ
ไอ้อ่างแล้วซื้อให้คนนี้นึง
ผู้ใดก็
ไอ้อ่าง
อ่างสังทอง
ครับ
อืมเขามาเขามาเลี้ยงบ้านติเนาะอืม
กินบ่เบิดพุ่นจะย่างหนีพุ่นดอก
จนจน
เจอเจียงไว้
จนนายเหล่าเลยเห็นบ่ซื้อไว้หลายเลย
ย่างไปพอดีเห็นไอ้วุฒินั่งกินเนาะอ๊ะกูบอกว่ากินเลยวะนะ
แต่มันตียางลัดมานี่ล่ะมื้อเช้า
เจียงไว้
รถห้างวะนะ
ขวดน้อยอีกเครื่องนึงพุ่นเนาะมันโซ่
หลายหลายจนสู้บ่ไหว
ฝากวันๆเนาะก็ขึ้นไปเห็นไอ้วุฒินั่งกินอยู่ผู้เดียว
จังได๋มาหาพ่อเขา
หนึ่งเขา หนึ่งเขาไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
หาเขาพ่อเขาไปเจ้า
ได้ยินกี่แรงบ่เนี่ยได้ยินกี่แรง
ทอดไข่ครับ
เออหายเรากินก่อนค่อยมาหายง่ายกินก่อนเจ้าของกินหยังก็ได้ดอก
เออไปในวัด
กินหัวเข่าก็ได้แต่มีวะบ่มีก็แล้วไปมื้อนี้คิดว่าตักนี่ไปฮอดค่ำนี่สิมีบ่หัวเข่า
บ่มีหรอก
บ่สวยไปแช่ไว้
หาหาหาผ้าเขาเราไปกินน่ะ
อยู่ล่างอยู่
หาพ่อเขาเราไปพ่อขวดเราเราบ่มากินเด้อ
<laughs>
เราว่าสามขวดเนาะ
เออดีแล้ว ดีแล้วพักเขาพรรษามึงเฒ่าเอ้ยสามเดือน
เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับ
มันวางไหน
กินซะสามเดือนเนี่ย เจ้าสิได้เมียนะ กินคักเลยสามเดือน เจ้าพักเก้าเดือนวะ
เมียหยังเมียบ้านเก่าน่ะ
บ่แม่นเจ้าสิได้ผู้สาวสิได้เมีย
โอ้ยได้รุ่นเดียวกันก็บอกกันนั่นบ่เอ้อได้ผู้สาวเขาได้แม่ห้าง
ผมก็บ่รู้แต่เพิ่นว่าจั่งซี้กินไปคักแล้วสามเดือน
เลยสิโซเลยสิกินคักๆเลยสามเดือนนี่สามเดือนนี่นะสิกินคักๆเลยเห็นบ่
เก้าเดือนเจ้าพักเจ้าได้เลยเมียแต่เจ้าอยากได้เมียเพิ่นว่าจั่งซี้
อีก พักสามเดือนนี่ซะ
ผู้ใดไปเที่ยว
พัก เออพักสาม <laughs> บ่ได้เสียวได้หลวงพี่ว่า
ผมสิไปรู้หรือ
อืมพักสามเดือนนี่ซะ
เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออเก้าเดือนที่เหลือเอาเมียบ่แม่นอันอันอันกินสามเดือนเราไปเอาเมียเก้าเดือน
บ่แม่นเก้าเดือนเซาเก้าเดือนเซาเจ้าสิมีผู้สาวจั่งซี้นะ
โอ้ โอ้ยบ่ฮอดเก้าเดือนดอกสามเดือนนี่ก็มีพักกินเหล้าจักสามเดือนเนี่ยอันปาดกินไปบักหนักๆแล้วไปพักเก้าเดือนนี่ค่อยสิได้เห็นบ่
เพิ่นบอกกินไปโลดสามเดือน
สูตรได้เนาะบาดนี้
บ่รู้ว่าพักเก้าเดือน
สูตรได้เนาะบาดนี้ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้บอก
โอ้ไปตามภาษามัน
เอ้า
ผู้เป็นผู้บอก
ผมก็ตามอย่างนี้
ฝันติเนี่ย
หวัง
ครับ
โอ้ตายแล้ว
โอ้เรื่อง
<laughs> ฝันไป